นั่น น่า
เอามาให้ตาไปหาหมอเด้อ ตาไปหาหมอรักษาเจ้าของเด้อ กับลูกกับหลานกับครอบครัวเฮียนยายหนวลเด้อ
นี่ก็วันที่ยี่สิบสี่ครบรอบหมอไปพุ่นแล้วโรงพยาบาลสุวรรณนั่นแหละ
อืม
ใหญ่ว่าพี่เขา ว่าโรคเรามีโรคหลายแนวหลายอย่างเดี๋ยวเขาเลยบ่
อ่ะเขากล้องยายเขียวมาเขากล้องแล้วเร็วยายมาเขากล้อง
ใหญ่แม่
ดีนางอยู่นี่เออ
เราก็ถ่ายไปเรื่อยนั่นสิล่ะ
ค่ะ
เราบ่ถ่ายแต่หม่องเดียวแล้วเราถ่ายเลียนไปเรื่อยแหม
อืม
ขนาดตัวข่อย
คือนั่นวะ
ถือถือความเออ
อ่า เอาไปใส่เข้าไป นั่งลงนั่งลงต่ำๆนั่งลงต่ำๆอย่าไปนั่งสูงกว่านั้น
ก็ตั้งที่มันจะเห็นเงินนี่
อืม
บ่ถือใส่จาน
นั่งลงต่ำๆนั่งลงต่ำๆ
ที่
บ่นั่งลงต่ำๆแม่นั่งลงสิขอขมาบ่แม่นบ่
ที่
ขอขมา
สิไปนั่งเทียม
เออแม่นเนาะ
เมากับสิบ่พามาเว้า
สิไปนั่งเทียมพ่อจังได๋เดี๋ยวนี้ห้วย
ขอบ่พาเว้าบ่ขอ้ขมาเลยบ่ขอเล่นบ่
โอ ย
นี่ว่ะ
เออเอา
เออ
เอายก
ยกขันอันนั้นขึ้นน้ำตาเออ
ยกกันขึ้น กายกัมมัง
กายกัมมัง
วาจากัมมัง
วาจากัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
สัพพะปาปัง
สัพพะปะปัง
วินาสันตุ
วินาสันตุ
กรรมใด
กรรมใด
ที่ลูกได้ล่วงเกิน
ที่ลูกได้ล่วงเกิน
ลูกขอขมา
ลูกขอขมา
ผู้เป็นพ่อ
ผู้เป็นพอ
มือนี้
มือนี้
เป็นตัวแทน
เป็นตัวแทน
พี่น้องทั้งหมด
พี่น้องทั้งเบิด
มาเยี่ยมพ่อ
มาเยี่ยมพอ
บ่มีหยังสิให้
ไม่ยังสิให้
ขอขันดอกไม้ขันนี้
ขอขันดอกไม้ขันนี้
เป็นขันแก้ว
เป็นขันแก้ว
เป็นห่มโพธิ์ห่มไทร
ลมโพลมไส้
ให้ลูกให้หลาน
ให้ลูกให้หลาน
ขอให้พ่อ
ขอให้พอ
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
ทั้งวาจา
ทั้งวาจา
ทั้งการกระทำ
ทั้งการกระทำ
ของลูกทั้งหลาย
ของลูกทั้งหลาย
เอาสาธุเอา
สาธุ
เออ
ขอให้ตาอยู่ดีไม่แห้ง
รับเอา
รับเอาวันนี้
เด้อ
สุขภาพแข็งแรงเด้อ
รับเอาเออรับเอา
ขอให้พอสุขภาพแข็งแรงเด้อ
อืม
ให้พ่อลูกไหมให้พ่อลูกแล้ว
เราให้แล้วเออ
เป่าเพียง
เพียง
อ่า
ตาหัวบับ
อ่า อยู่ดีมีแห้ง
อ่า
อยู่ดีมีแห้งแล้ว
ฮะ
นั่งลงนั่งลงนั่งลงกับเราเออนั่งลง เอาใส่ถุงให้เราเอาใส่ถุงให้เราเงินน่ะเอาใส่ถุงให้เรา
ให้ตุ้งเสียบบ่
เอาใส่ถุงเสียให้เราเออ
เสียอู้
โอ้ เอา จบบาดนี้จบเอาล่ะผู้เขาเบิ่งก็จะจะสิสัตยาหลายเขาว่า
เอามันรอเอาได้ได้ตะไคร่ได้ไข่ไปสามสิบหน่วย
อืม
แล้วว่าโตก็เจ้าสิเวียนมาเอาอยู่ บาดนี้มือมือก็เจ้าผ่านมาหลังจากมันตอดคนตายแล้วเพิ่นว่า ก็เจ้ามาเล่นคนก็เจ้าขี่รถผ่านไปหันงูก็เจ้าใช้กล้องไว้
อืมเขาเอางูไปต่อสิ
อืม
บอกว่ามันมันถือกินกันเร็วมันดีนจนได้เอาเสียกขันกระลังงูไว้
มันกินกัน
อืม
ย่ามันแตกไปนะยันกระลักกล้องแตก
โอ้มันถึงกินกัน
บาดก็เจ้าเลยเข้าไปว่าน้องย่างเจ้าเลยถามว่า
มันหนีน้ำ
อืม
ในดงนั่นมีงูใหญ่อยู่บ่นะ